ที่เป็นเรื่องของการการทำภาพแบบเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวนี่คือจะเป็นภาพนิ่งนะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปเลือกที่โหมดก่อน นะครับ นี่นะฮะก็จะเป็นรูปโหมดรูปของภาพเคลื่อนไหวนะจะมีการบอกนะครับเดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งนะโอเค ให้คนเดินไปก่อนนะ คลิกไปครับ นี่นะ ตอนนี้ให้กล้องโฟกัสนิดหนึ่งเราทำการจับภาพครับ ทีนี้กล้องจะทำการคำนวณนะว่าแบบ การเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเสร็จละ รอ process ก่อน ครับ ทีนี้ก็จะมีให้เลือกว่าคือคือเราจะตัดแต่งหรือว่าจัดการเรื่องของทิศทางด้วยความที่ว่าอันนี้เนี่ยคือ object หรือว่าองค์ประกอบสิ่งที่มีอยู่ในภาพเนี่ย มันมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราก็เลือกทิศทางแบบ ให้กับภาพดีกว่า มันจะมีการให้เลือกภาพแบบเออ จากซ้ายไปขวากลับไปกลับมาไปข้างหน้าเดี๋ยวเราเลือกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เลือกไปกลับมาไปกลับมาแล้วกันว่าเป็นน้ำพุเนาะ ครับนะฮะนี่ โอเคเราเลือกกลับไปกลับมาให้มันเป็นน้ำพุ เราก็เซฟ กลับไปกลับมาเป็นน้ำพุ นี่ ทีนี้เราก็จะได้ภาพน้ำพุกลับไปกลับมาอยู่อยู่อย่างนี้แหละฮะประมาณนั้น